เอาแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านกันนั่นเองนะครับ อยู่กับผมไวฮันเตอร์นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน หน้าเดสก์ท็อปผมกันนั่นเองนะครับ วันนี้ก็อยู่ ในช่วง How to be the Caster Part 4 กันนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมสัญญาไว้แต่ว่ายังไม่ได้ทำสักทีนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่มีเวลาทำจริงๆนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ก็มีงานเยอะแล้วใกล้จะปิดเทอมแรกแล้วนะครับ เข้าสิงหาคมจะกันยานะฮะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็ part 4นี้เรามา สอนวิธีการใช้ Sony Vegas นะฮะ ก็ Sony Vegas ที่ผมใช้เป็นเวอร์ชัน Pro 12 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ นะ ที่แบบกลางๆนะครับ เพราะว่ามันมีเวอร์ชันแบบ Pro 13 มาแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีนะฮะ โอเคนะฮะ ก็นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Sony Vegas กันนี่เองนะฮะ ก็ ดูก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือ Preview ครับ ก็เหมือนกับก็เป็นหน้าจอแสดงผลนั่นแหละครับ วิดีโอของเราเป็นยังไงนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น media นะฮะ เป็น put in ที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะ all media เป็นช่องเอาไว้ใส่พวกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการจะใช้นะฮะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น โฟลเดอร์นะ โฟลเดอร์ที่เราเชื่อมต่อกันนะฮะ อันนี้คือ Project Media Explorer อันนี้ก็จะเป็น search หาวิดีโอแล้วเอามาใส่นะฮะ ส่วน Transition นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะ ว่าเปลี่ยนหน้าจอเป็นยังไงนะฮะ เวลาสมมติเราจะเปลี่ยนจากวิดีโอแรกเป็นวิดีโอ B แบบนี้ ต่อมาก็วิดีโอ FX นะฮะ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆ อาจจะเป็นใส่ขาวดำอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ส่วน Media Generator เนี่ย Generator ก็จะเป็นพวกใส่พวกสีหรือว่าใส่ข้อความอะไรพวกนี้ลงไปนะฮะ แต่ว่า เนี่ย อันนี้สมมติเป็นเครดิตนะฮะ โอเค ต่อมานะครับก็ นี่คือหน้าตาโปรแกรมของ Sony Vegas นะ แล้วทำไมกูไม่พูดตั้งแต่แรกวะ <laughs> นะครับ โอเคครับ ส่วนเครื่องมือพวกนี้นะฮะ อันนี้คือ new project อันนี้คือเปิดโปรเจกต์ อันนี้คือ save as ก็คือ save ไปโฟลเดอร์อื่น นี่คือ render อันนี้คือ property อันนี้ก็คือแบบเป็นข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโอที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นขนาด 1920 คูณ 1080 นะ แต่ช่างมันเถอะ อันนี้คือ cut อะไรก็ว่ากันไป นี่ undo กับ redo ส่วนนี้ก็คือ enable snapping นี่ก็คือเป็นแบบเวลาที่เราสมมุติเรา เดี๋ยวเราสมมติเราลากสีดำมา สีดำมานะครับ แล้วสมมติเรายังไม่ได้กดอะไรนะฮะ แล้วเราเลือกสีดำมาเนี่ย มันจะเป็นเราจะวางยากมากนะฮะ เวลาแบบนี้ โอเคเนี่ย บางทีอาจจะวางไม่ตรงอาจจะเลยมานิดหน่อยก็เป็นได้นะฮะ ก็ต้องมาจัดเรียงนะฮะ แต่พอคุณเปิดตัวนี้ เนี่ยมันชนให้แล้วก็ไม่เลยด้วยนะฮะ คุณดูดีๆนะมันจะไม่เลยนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ส่วนในนี้ อันนี้ก็คือ Auto Media Cross Fade ก็คือแบบเวลาสมมติ ก็เป็นแบบเหมือนแบบ Fade in Fade out อะไรพวกนี้นะฮะ ถ้าคุณกดคลิกเข้าไปนะครับ เนี่ยมันจะเริ่มเป็นอย่างนี้ เราจะมาเทียบกัน 2 อันระหว่างไม่มี อ๋อ ชิบหาย ไม่ใช่ โอเค สมมติไม่มี Crossfire Fade นะฮะ Crossfire Fade ไหนมัน Automatic Cross Fade นะฮะ โอเคฮะ เล่นวิดีโอไปสักพักหนึ่ง โอเค ดูนะฮะ นี่ครับ มันจะกลายเป็นสีแดง เป็นสีแดงแบบนี้ แต่ถ้าคุณเปิด cross fade ขึ้นมานะฮะ มันจะ cross ให้อัตโนมัติครับ ถามว่าเป็นยังไงเหรอครับ เป็นอย่างนี้ครับ มันจะค่อยๆแดงขึ้นมานะครับ ก็เหมือนกับดำแล้วก็มืดแล้วก็สีขึ้นมาสว่างขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ เปิด2อันนี้เอาไว้ฮะ นี่คืออันที่เราทำมาหากินได้เลยนะฮะ ส่วนต่อมานะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอะไร มันคืออะไรนะ Auto Ripple Automatic to move content to the timeline after every edit or at the remove time ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบอันที่เอามาต่ออัตโนมัติตอนที่วิดีโอ อันที่ไอวิดีโอที่เราตัดออกมาแล้วมันจะเข้าไปติดอัตโนมัตินะฮะ หรือเปล่าวะ เออใช่จริงๆด้วยนะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้มันนะฮะสำหรับการตัดต่อของผมนะ ส่วน2เครื่องมือนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะ <laughs> โอเคครับ ก่อนอื่นก็เปิดไฟล์ที่เราต้องการมานะครับ ก็เนื่องจากว่าตอนนี้ผมได้ถ่าย LOL เอาไว้นะฮะ โอเค อ๋อลบออกไปนะฮะ เพราะว่ามึงไม่มีประโยชน์แล้ว <laughs> โอเคนะฮะ ก็มาที่ เดี๋ยวผมขอหาไฟล์ให้หมดก่อน โอเค โอ้เจอละวาลัสกู <laughs> Outro ได้ครบแล้ว โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องสร้างถุยไม่ใช่สร้างนะฮะ ก็ลากวิดีโอลงมานะฮะ เริ่มต้นมานะฮะ โอเคครับ นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะมีหลาย option นะฮะ ในจอนี้มันจะมีหลาย option เนี่ย มี2อันนี้ อันนี้ก็คือเพิ่มไปดูว่า เพิ่มว่าคุณจะเอาเอฟเฟกต์อะไรอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค add เข้าไปนะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ว่านี่คือปุ่มเพิ่มวิดีโอ FX นะครับ หรือไม่คุณก็อาจจะเอามาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ add noise black and white โอเค ช่างมันนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิดีโออีเวนต์นะฮะ ก็จะเป็นอันที่ปรับขนาดหน้าจอได้นะฮะ เนี่ยสมมติเราปรับตั้งแต่ต้นมาส่องตรงนี้ได้นะ แต่ว่าอันนี้สำหรับวิดีโอนี้ผมจะไม่ทำนะฮะ เพราะว่าเป็นวิดีโอที่ผมจะอัพลง YouTube นะครับ โอเคครับ ต่อมานะฮะ ก็มาดูฝั่งกันนี้กันบ้างนะฮะ อันนี้ก็คือ bypass motion blur นี่ก็คือเวลาเล่นวิดีโอนี่มันจะ
ไม่น่าเผลอกดเลยนะ โอเคเราเก็บคลิปไปเรื่อยๆแหละ
ไม่เบลอนะครับถ้าถามว่าเบลอเป็นยังไงคุณก็ลองมาดูวิดีโอแบบนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะฮะ เดี๋ยว L E D ลบ GTA ออก ไม่ใช่ GTA เอา Danger ไปด้วย D A N G E R Danger เหรอ นะ โอเค นะวิดีโอมันอาจจะดูเบลอๆนิดหน่อยนะครับ แบบเหมือนแบบมันสั่นไง แบบมันลางๆแหลกๆยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็จะเอาติดเอาไว้นะฮะ ส่วน Level Sitter นี่ก็คือปรับความมองเห็นนะ สมมติคุณสามารถเอาสีขาวมาทับได้ ทับใต้นี้นะฮะ ให้ดูเหมือนมันสว่างขึ้นได้ แต่ว่าอันนี้ผมก็จะไม่ใช้มันนะ <laughs> ไม่ใช้บ่อยจังเลยวะ โอเคครับ ก็มาที่track 2 กันนะฮะ track 2 นี้จะเป็น audio track 1 จะเป็นวิดีโอนะครับ มันจะวิดีโอจะขึ้นอยู่เหนือ track audio ตลอดนะฮะ คุณสามารถมาปรับเสียงตรงนี้ได้ สมมติคุณลองฟังเสียงดูนะ ลองฟังเสียงดู
นะครับ ไม่ใช่
เดี๋ยวแป๊บนึง
นะครับ พยายามหลบการระเบิดทิ้งของอีนั่นให้ได้ก็พอแล้ว
โอเค เราเพิ่มไป 12 เสียงก็จะดังขึ้นนะฮะ ก็เป็นเหมือนเพิ่ม volume อะไรขึ้นอย่างนี้นะ โอเค นะ วิดีโอผมปล่อยยาวอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าหากเราจะต้องการตัดส่วนใดส่วนหนึ่งออกเนี่ย คุณสามารถกด S เพื่อแบ่งแบบนี้ แล้วก็คัดมันออก เอามาลากมาต่อนะฮะ โอ้เสียงแม่งโคตรดังเลย นี่แหละครับ
เมื่อไหร่วิดีโอมึงจะอันนั้นวะ
มันเลือกกันอย่างนี้แหละครับทีมเวิร์ก เอาละ ชิปหาย ไอ้เหี้ยเสียงแม่งโคตรนั้นเลยโอเคครับก็กดตัว S นะครับเพื่อตัดวิดีโอบางส่วนออกนะฮะก็กดตัว S ก็ split นั่นแหละนะโอเคครับวิดีโอแล้วก็วิธีการทำ split นะครับกด Ctrl แล้วก็ลากไปนะ แต่ว่าคุณอาจจะเห็นว่าหน้า preview มันนั้นนะฮะแต่ว่า วิดีโอมันจะ lag ๆเพราะว่าของเราเป็น best full ไงถ้าคุณอยากเห็นแบบนั้นคุณก็ปรับเป็น best auto แต่ว่ามันก็อันนั้นเหมือนเดิมเนาะโอเคกด Ctrl Z ไปนะฮะ แนะนำให้ปรับเป็น best full นะฮะสำหรับใครที่อยากต้องการวิดีโอคมชัดสูงนะฮะต่อมานะครับก็จะมาสอนการทำ fade in fade out กันนะฮะ คุณสามารถกดคลิก Ctrl แล้วก็ไป track วิดีโอต้องการได้นะฮะ แล้วก็จับลากนะฮะคุณจะเห็นว่าเห็นเป็นมุมองศาเป็น1 ใน 4ของวงกลม <laughs> นะ ผมก็จับมันลากได้นะ โอเค จากนั้นคุณก็ลองมาดูนะฮะเรื่องกันอย่างยาวนานนับ 3 อาทิตย์นะฮะ นะครับก็อย่าลืม <laughs> ติดตามแล้วก็รับชมนะครับกับคลิป LOL คลิปอื่นๆนะฮะว่าวันนี้ว่าเราจะมาเล่นอะไรกันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับไปแล้วโจโจ มันก็จะดำมืดไปเรื่อยๆนะ โอเคครับแต่ว่าวิดีโอของผมเลิกดำมืดไปเรียบร้อยแล้วครับเรามี outro แบบพี่เอกแล้วครับ outro ทุยเพลงเหมือนตอนจบของแบบพี่เอกนะฮะ <laughs> ไอ้พวกไม่มีหัวสมองคิดก็กูไงนะ แล้วกูก็ไม่ได้แคร์อะไรเกี่ยวกับมันนั้นด้วยแคร์อ๋อแคร์ลิขสิทธิ์เหรออ๋อลิขสิทธิ์การผลิตแบบพี่เอกอ๋อ นะ โอเคนะ ต่อมาก็มาที่รูปภาพกันนะฮะว่าเราจะทำ outro แบบเหมือนใน Watch Dogs กันนั่นเองนะฮะ ลากมาเสร็จปุ๊บนะภาพคุณสามารถเพิ่มระยะความยาวได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยว อยากกด Ctrl แล้วกันนะฮะ ไอสัตว์กูเผลอกด Ctrl ไอ้เหี้ย โอเคครับกดลากยาวไปเลยฮะแต่ไม่ต้องกด Ctrl นะครับไม่งั้นมันจะมีปัญหา จากนั้นเอาเสียงเพลงมาครับ จัดเสียงเพลงให้ดีๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคเรียบร้อย บินมาแพ้ต่อเนื่องกันอย่างยาวนานนับ 3 อาทิตย์นะฮะ นะครับก็อย่าลืม <laughs> ติดตามแล้วก็รับ โอเคเดี๋ยวเราจะตัดเสียงออกก่อน เรียบร้อยเท่านี้ได้ครบแล้ว ต่อมามาจัดการตรงนี้กันครับว่าคุณ จะเอาความยาวมันเท่าไหร่ เอาประมาณเท่านี้ก็ได้ฮะโอเคจากนั้นก็คัดออกนะฮะ แล้วก็มาที่ลากมันมานะฮะ คราวนี้เราก็ได้ ส่วนที่เราต้องการแล้วนะครับต่อมาเราจะมา ทำเป็นภาพหมุนกันนี่นะครับภาพมันหมุนเองได้นะฮะ โอเคครับก็แต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องปรับหน้าจอให้ตรงนี้ให้สีดำมันหายไปก่อนนะครับก็มันจะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะฮะสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะฮะบางคนก็คลิกเข้าไปแล้วก็อาจจะไปจับลากนู่นลากนี่แต่ขนาดแม่งไม่ได้เปลี่ยนแปลงหาอะไรเลยนะ โอเค Ctrl Z ไปนะฮะ undo ไปก่อนนะครับวิธีการง่ายๆครับก็ไปที่ property แล้วก็เอา maintain aspect ratio ออกนะครับก็อันนี้จะเป็นเอาก็คือจะเอาแบบ เอาขนาดอันนี้จะบอกว่าขนาดของไอ้ไฟล์นั้นๆเลยว่าขนาดแสดงมันเท่าไหร่นะครับติ๊กออกมันจะได้มีขนาด เท่ากับวิดีโอที่เราต้องการนะฮะ โอเค นะต่อมาเราจะมาทำภาพหมุนกันนี่นะครับสมมุติคุณอยากให้แบบมันเอียงเข้ามานิดหน่อยนะฮะก็เหมือนกับ Watch Dog ที่ผมทำนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นขนาดวิดีโอเป็นขนาดแบบ เป็นเวลานะทำเหมือนไทม์ไลน์คุณก็มาคลิกตรงนี้สุดเลยก็ได้หรือคุณจะเอาแค่หมุนแค่ก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะฮะ โอเค นะ ผม undo ได้ จากนั้นคุณก็ไปเช็คดูวิดีโอนะฮะว่ามันหมุนหรือเปล่านะฮะ โอเคคุณอาจจะเห็นว่ามันไม่หมุนต่อนะครับเพราะว่าเราเลือกไม่ถึงอันสุดท้ายไงนะ โอเค โอเคสมมติถ้าเราเลือกมาอันสุดท้ายเราก็จะ มันก็จะหมุนต่อจนจบคลิปนะฮะ โอ้ โอ้ นะโอเค เดี๋ยวทำเฟดเอาก่อนนะฮะ โอเคเฟดเอามาเสร็จปุ๊บตอนจบมันจะได้ดับไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมมาปรับอีกสักนิดหน่อยแล้วกัน นะ นะผมก็ไม่ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดราม่าเกี่ยวกับเรื่อง Xshot กันหน่อยนะฮะเพราะว่าผมเองก็ไม่เข้าใจหรอกแค่เกมนี่คือมึงจะเอาอะไรนักหนามึงต้องบอกว่าเกมต้องสมจริงอะไรกูไม่สนใจหรอกกูเล่นเอาสนุกนะฮะ <laughs> โอเคนะผมก็เล่น Xshot ไปงั้นๆแหละโอเค เล่น Xshot ไปเพราะกูเล่นกับเพื่อนกูไม่ได้เล่นแบบว่ากูอยากจะ เทพอะไรประมาณนั้นหรอกนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น text ขึ้นมานะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ insert เข้าไปนะครับ insert text media เข้าไปนะฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ ลืมสอนไอสัตว์ <laughs> โอเคนะ ตัวอักษรที่ผมจะใช้นี่ก็จะเป็นอันที่ผมโหลดมาใหม่ครับ all age นะครับ มันจะเหมือนกับอักษรแบบพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เคยใช้นะฮะ โอเค พิมพ์ไปนะฮะ คุณอาจจะเห็นว่าตัวอักษรมันห่างกันชิบหายเลยนะฮะ ก็แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีวิธีการปรับระยะห่างอยู่นะฮะอันนี้มันเพิ่มขนาดสัตว์ นะ โอเค เราสามารถลากมันได้ แต่ว่า Advanced ไปที่ Advanced ผมเองก็ลืมเหมือนกันว่ามันปรับตรงไหน โอเค นี่ครับ ปรับตรงนี้ครับ ปรับขนาดนะครับ tracking รู้สึกมึงจะใกล้ชิดกันเกินไปหน่อยนะ <laughs> ว้าว เอา ลองใหม่นะฮะ แต่ตัวอักษรมันติดกันเลย นี่คือปัญหาระดับชาตินะฮะ โอเค จากนั้นกูก็ต้องมาปรับอีกนะฮะ ว่าแต่ทำไมมันไม่เพิ่มขนาดให้เลยล่ะ เรารู้สึกว่าตัวอักษรนี้มันจะต้องเอาสีที่ เป็น ปะโถไอสัตว์ สีม่วงก็ดูเกเกินไง สีแดงก็ได้นะ สีแดงประมาณนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเค คราวนี้กูจะปรับได้ไหม โอเค มากูไว้ตรงนี้ก็ได้ มา save โอเค เราได้มาแล้ว1 track ต่อไป track ที่2นะฮะ ผมจะเขียนไว้ว่า ผมจะเขียนว่าอะไรดี R8 กูอยู่ไหนล่ะ RH RH อะไร เอ้า โอ้ย ไอสัตว์ Ctrl F เลยมึง อันนี้ Ctrl A ก็เป็น for all ไง มันจะเลือกหมดเลยR8 R8 8 อยู่ไหน Hell yeah ได้แล้ว โอเค เรียบร้อย ใช้เครื่องมือจิ้มเอาก็ได้ <laughs> นะ ว่าแต่ ทำไมตัวอักษรมันนั้นจังเลยวะ โอเค มา Advanced แล้วก็ไปที่ Tracking ให้ตัวอักษรมันใกล้ชิดกัน จะได้ไม่ห่างกัน อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ มา โอเค ผมว่ามี track อีก track หนึ่งที่ผมต้องเพิ่มว่ะ insert video track จากนั้น insert text media ลงไปนะฮะR8 R8 R8 ตัวอักษรมันห่างกันเกินว่ะ เอาไงดี มัน มีปรับองศาไหม ไม่น่าจะมีนะฮะ โอเค จากนั้นก็ ลากไปพร้อมๆกันนะ กำ เพื่อความสะดวกนี้เราต้องเอา เวลาไอ้ไม้จิ้มนี้มาต่อนะ <laughs> นี่แม่งเรียกว่าไม้จิ้มสัตว์ <laughs> อันนี้มัน ไม่ใช่ โอเค จากนั้นก็มาเช็คดูนะฮะ มันจะได้ปิดพร้อมกันนะฮะ แม่งจอแม่งโคตรเข้าอ่ะ <laughs> เฮียเป็นโคตรเข้าชิบหาย <laughs> โอเค ยังไงผมก็ต้อง ยังไงก็ไม่มีทางเลือกนะฮะ ไม่มีทางเลือก ก็ต้องเอามาไว้ตรงกลางเช่นเดิมฮะ ถุย ไม่เป็นไรหรอก กูทำวิดีโอกูไม่ได้ตั้งใจทำอยู่แล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว โจโจ สงสัยเฟรมเยอะเกินมันเป็นอย่างนี้นะ <laughs> โอเคครับช่างมันนะฮะ โอเคเราก็ก่อน render วิดีโอเนี่ย เราก็มาลากให้มันไปสุดนะฮะ ลากตรงนี้ไม่งั้นวิดีโอจะ render เฉพาะ ส่วนที่ มันจะคือแบบมันจะ render เร็วมากนะฮะ ถ้าคุณไม่ปรับมันนะฮะ แล้วคุณก็จะไม่ได้ไฟล์วิดีโอมันด้วย โอเค ต่อมานะฮะ ก็มาถึงขั้นตอนการ render กันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็เลือก render as นะฮะ ก็จะมี ไฟล์ให้เลือกเยอะกันเลยนะครับ โฟลเดอร์ที่เราต้องการเซฟแล้วก็ชื่อของมันนะฮะ โอเค LOL Varus นะฮะ ก็แนะนำเป็นไฟล์ Windows Media Video V11 นะฮะ แล้วก็เลือกมา 720p แล้วก็ 30p นะฮะ โอเค จากนั้นคุณก็กด render ไปนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมขอ cut ก่อนนะครับ แล้วไปเจอตอนใกล้ แบบไม่ใช่ใกล้สิ render เสร็จนะฮะ แป๊บหนึ่ง เอาแล้วนะครับ ก็กลับมาต่อกับ Sony Vegas กันนี่นะฮะ ก็หลังจากที่เรา render เสร็จมาประมาณหลายก็ชั่วโมงหนึ่งพอดีนะฮะ เวลาที่ใช้ไปทั้งหมดคือชั่วโมงครึ่งนะครับ ผมก็ render ตั้งแต่เที่ยงตรงนะ ตอนนี้ก็บ่ายสองเนี่ย นะฮะ ก็นะเราก็ จะขึ้นมาว่าเป็นชื่ออันนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่เหลือเวลาเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Open Folder ก็คือเปิดไปดูโฟลเดอร์ที่เราแบบลงอะไรเอาไว้ อันนี้ก็คือเปิดวิดีโอเลย มาเดี๋ยวเรามาดูเปิดวิดีโอกัน ดูซิว่าแบบ <laughs> ตอนจบอะมันจะเป็นยังไง นะฮะ เพราะว่าผมเอง
สวัสดีครับผมคือไวฮันเตอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม LOL
จบแล้วบุกเลยดิตัน โอเค ก็มี lag นิดหน่อย โอเคนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้นะฮะสำหรับนะฮะ How to be the Caster นะ part 4กันนี่นะฮะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละโจโจ